ถ้าอยากดู Achi บ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะวันนี้ Achi จะมาปลูกผักสวนครัวนะคะ
โอ้โห วันนี้ Achi จะมาปลูกผักสวนครัว มีอะไรบ้างคะ ไหนน้องชิมีเมล็ดผักหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีอะไรคะ
มีนี่ค่ะ
ผักบุ้งกับผักกาด โอ้โห Achi เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยข้างหลังคะ มีอะไรเอ่ย
แตงค่ะ
มีแปลงผักเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไป
ทำกันเลย
เราไปปลูกผักสวนครัวกันเลย
ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ น้องที่จะปลูกผักกาดในแปลงแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันไหนเมล็ดพันธุ์ของผักกาดคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่ไง เป็นเมล็ดสีอะไรคะ ลองเทใส่มือสิคะ ลองเทใส่มือสิ
สี สีม่วงม่วงดำดำอ่ะ
อ๋อ เม็ดสีดำเล็กๆ สีม่วงๆเข้มๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค เนี่ยเมล็ดพันธุ์ผักกาด อ่า น้องชี้ค่อยๆ เทใส่ลงไปในแปลงเลยค่ะ
ค่ะ
อ้าว เทตั้งแต่ต้นลงไปเลย ที่ทำร่องไว้แล้ว มีกี่ร่องลูก สองร่อง
มีสอง
โอเค
สองผักคะน้านะคะเมล็ดคล้ายๆผักกาดเลยค่ะ
โอ้โห เมล็ดคล้ายๆกันเลยเนาะ ไหนแม่ดูเมล็ดผักคะน้าสิคะ
ดูค่ะ
ไหนเอ่ย
แต่แค่มันใหญ่กว่า
อ๋อ มันใหญ่กว่านิดนึง โอเค อ้าว ค่อยๆ เอาเมล็ดผักคะน้าใส่ตรงแปลงที่สองนะคะ โรยเลย โอเค อีกแถวหนึ่งค่ะ
แถวหนึ่งหมดพอดีอะค่ะ
พอดีเลยค่ะ
ผักชีนะคะ
โอ้โห ผักชีเม็ดใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เม็ดสีอะไรคะเนี่ย เม็ดผักชี
สีนี่ค่ะ
สีชมพูออกแดงๆใช่ไหมคะ โอเค อ้าว ทีนี้เอาเมล็ดผักชีโรยลงไปในแปลงที่สามเลยค่ะ
มันใหญ่มากเลยนะคะ
มันใหญ่มากเลย
โอ้เห็นได้ชัดมากเลยค่ะ
เห็นชัดมากเลย
โอ้ my god ใส่ทุกแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยว Achi จะเอาดินกลบด้านหน้านะคะ
โอเค อ่ะ น้องที่เตรียมดินมากรบด้านหน้า เมล็ด อ่า ค่อยๆเอาใส่เลยลูก ค่อยๆเลยค่ะ อ่า อย่างนั้นแหละ เอาดินกลบเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆรดน้ำ
โอ้โห ผักบุ้งนะคะ
โอเค ผักบุ้งน้องที่จะปลูกตรงไหนคะ
แปลงใหญ่เลยค่ะ
ในแปลงใหญ่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
มีสี่แถวค่ะเมล็ดผักบุ้งค่ะ
โอเคไหนดูนะ โอ้นี่เมล็ดผักบุ้งเหรอคะ โอ้โห เม็ดใหญ่กว่าผักกาดกับผักคะน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะน้องชิค่อยๆค่อยๆโรยลงไปในแปลงเลยค่ะ
แต่สีเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
ค่อยๆโรยลงไปเลยในแปลงใหญ่เลย
ค่อยๆโรยเลยค่ะ ปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปอาชิจะรดน้ำนะคะ
โอเคค่ะ ชิเตรียมกระถาง เออไม่ใช่ ชิเตรียมอะไรนะ
บัวรดน้ำ
บัวรดน้ำมาแล้ว โอเคอ่ะรดเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นแรก เมื่อกี้เป็นต้นอะไรนะ
ต้น
ผักกาดค่ะ ที่สองเป็นผักอะไรนะ ผักคะน้า แปลงที่สามเป็นผักอะไรลูก ผักสีชมพูเมื่อกี้ผักชี อ่ารดน้ำให้ชุ่มอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องรดน้ำแบบนี้ทุกวันนะคะ อ่า ปักชื่อลงไป ผักกาดนะคะ แปลงแรก แปลงที่สองผักอะไรนะคะ
คะน้าค่ะ
ผักคะน้าค่ะ แปลงที่สามผักอะไรคะ
ผักชีค่ะ
ผักชีค่ะ อ่า แปลงใหญ่เป็นผักอะไรคะ
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งค่ะ โอเคของอาชี
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
แปลงผักสวนครัวของอาชีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทุกวันน้องอาชีจะต้องมา
รดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำผักสวนครัวเหล่านี้นะคะ ทุกวันแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูพัฒนาการของพืชผักของสวนน้องอาชีกันนะคะ
ของอาชีนะคะ
สำหรับวันนี้
ผ่าน
อาชีปลูกไปกี่วันแล้วลูก
ไป สี่วันแล้วค่ะ
สี่วันแล้วค่ะ มาดูสิคะ
ค่ะ
สี่วัน อาชีปลูกวันที่เท่าไหร่นะ
ที่สิบสามค่ะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
โอเค มาดูสิคะไหนผักบุ้งของอาชี ช่วงนี้ตอนอาชีปลูกฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่า แม่หนูก็เลยเอาใบไม้คลุมไว้ ดูซิ ดูซิ นี่ไง มันเริ่มเป็นยังไงแล้ว บอกผู้ชมซิ
เริ่ม
เริ่มงอกขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นแถวเลยเหมือนที่อาชีปลูกไว้เลย นี่ไง อันนี้เห็นชัดเลยค่ะ โอ้โห
แต่ดูกระถางสามนี้ค่ะ
ไหนคะ วาย สามกระถางนี้มันเป็นยังไงอะคะ
เกินไปค่ะ
วาย สามกระถางนี้น่าจะไม่รอดแล้วค่ะ
ผักกาดผักคะน้าแล้วก็ผักชีหายไปหมดเลย
วาย ยังไม่งอกเลยลูก มีแต่น้ำเจิ่งนองเต็มไปหมดเลย โอเค งั้นเราไปลุ้นผักบุ้งดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อ่าผักบุ้งน่าจะรอดนะคะ แปลงผักบุ้งอยู่ตรงนู้น เพราะว่าผักบุ้งลงแปลงไม่ได้ลงในกระถางนะคะ กระถางมันได้น้ำเยอะเกินแล้วมันระบายออกไม่ทันค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกเนาะ อีก สองสามวันไปดูพัฒนาการของผักบุ้งต่อนะคะ
วันแล้วนะคะ ผักบุ้งโตแล้ว
อ๋อ สิบวันแล้วเหรอคะ ดูผักบุ้งอาชีสิ โอ้โห โตขึ้นเยอะเลย อาชีรดน้ำทุกวันไหมคะ
วันค่ะ
อาชีรดน้ำทุกวันเลย โอ้โห ผักบุ้งอาชีเริ่มโตแล้ว
โตมากแปดวันแล้วนะคะ ไปดูผักบุ้งของอาชิกันค่ะ
โอ้โห สิบแปดวันแล้วสงสัยผักบุ้งอาชีจะโตแล้ว ทานได้แล้วมั้ง มาดูสิคะ ไหนเอ่ย ผักบุ้งของอาชี
อ้าวแม่ทำไมทำไมมันไม่มีอะไรเลย
อ้าว ผักบุ้งของอาชีหายไปไหนอะ หายไปหมดเลยอะ เหลืออยู่สามต้น สี่ต้น โอ้ย ผักบุ้งอาชีหายไปได้ยังไง
หนูเจอหลักฐานแล้วค่ะ
หนูเจอหลักฐานแล้วเหรอ หลักฐานคืออะไรอะ
นี่ค่ะ
ไหนคะ โอ้ย นี่ไง ตัวกินผักบุ้งอาชี ดูสิ กินผักบุ้งอาชีจนไม่เหลือเลย ตรงนี้เหลือต้นเดียวค่ะ ตรงนี้เหลือสามต้น กำลังจะโตหายไปหมดเลย
ตอนแรกปลูกไว้เต็มตรงนี้เลยนะคะ
เต็มเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นยังไงคะ
หายเหมือนอดีเลยค่ะ
หายเลยไม่เหลือเลยค่ะ โอ้ย เสียดายผักบุ้งของอาชีมากๆเลย ดังนั้นบอกผู้ชมหน่อยนะคะ ต่อไปนี้ถ้าจะปลูกผักทุกคนจะต้องหมั่นดูแล
ต้องระวัง
แล้วก็ระวังศัตรูพืชนะคะ
หอย
อย่างแถวๆบ้านน้องอาชีเนี่ยมีหอยทากอย่างเงี้ยเยอะมากที่จะมาคอยกินผักนะคะ ต้องคอยระมัดระวังศัตรูพืชพวกนี้ด้วยนะคะ เราถึงจะมีพืชผักสวนครัวที่ปลอดภัยทานกันนะคะ โอเค
ดูค่ะ
งั้นเดี๋ยวชีปลูกใหม่ดีไหมลูก ปลูกใหม่ไหม
ปลูกใหม่ค่ะ
ปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาเมล็ดมาปลูกใหม่ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย